สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน
เรากับ Intrend Design ค่ะ ห้องสมุดงานป่า
โอเค โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันอีกแล้วนะคะ ที่เมื่อวานที่เบลล่าบอกกันนะคะ
โอเคเราจะมารีวิวผลงานของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าผลงานเรามีติดงานอะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่า เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆร้านป้ายนะครับ
คืออะไรนะ
เพราะว่าช่วงนี้ของมันแพงถ้าเกิดว่าติดแล้วเสียมันก็จะทำให้เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับงานของเรามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่ว่าติดไปแล้วนะครับทีนี้ การเตรียมของเตรียมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องมานั่งวิ่งซ้ำซ้อนซ้ำสองอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าดูคลิปเราแล้วก็ อ๋อพรุ่งนี้จะไปติดงานแบบนี้ก็เตรียมของแบบที่ผมรีวิวไปได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวชุดแรกนะครับเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง
นิดนึงเหรอ
สวยงามครับสวัสดีครับคุณหนุ่ย
คนหนึ่ง
มาแล้วสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
โอเค คือ งานก็จะมารีวิวงาน3ชุดนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าก็คิดว่า เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะไปติดงานแบบเราแล้ว อาจจะเจอปัญหาแบบเราแล้ว มาดูคลิปนี้มันก็ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบเราได้โอเคงั้นลุยกันเลยเดี๋ยวเปิดภาพใหญ่แป๊บหนึ่ง
เอาไปเลยเหรอ
ชุดนี้นะครับก็เป็นงาน ตัวอักษรสแตนเลสนะครับติดลงบนผนังอะไร
แผ่นปูนสีม่วงค่ะ
ติดลงบนผนังปูนสีม่วงนะครับ สวัสดีค่ะคุณเบล คือต้องบอกก่อนบางคนก็บอกว่าง่ายก็ง่ายบางคนก็บอกว่ายากก็ยากนะครับแต่ งานลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเตรียมไปเนี่ยคือ1เลย ผมเตรียมปุ๊กพลาสติกนะครับ2ผมเตรียมน็อตสแตนเลสนะครับ3ผมเตรียมพอดแบบนะครับ4เอาง่ายๆก่อนผมไม่ติดงานอ่ะผมจะมีใบรายการที่จะต้องเบิกของจากทางช่างอ่ะคือช่างอ่ะเวลาถือแบบปุ๊บเนี่ยจะต้องมีใบเบิกของละเขาจะต้อง list รายการมาเลยว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง1 2 3 4 5แต่อันเนี้ยคือผมมาทวนซ้ำให้เผื่อว่า ลืมของบ้างอะไรบ้างมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็น็อตสแตนเลสนะครับแล้วก็พอดแบบนะครับ แล้วก็ ตัวสว่านกระแทกนะครับแล้วก็ตัวสว่านธรรมดานะครับแล้วก็ปืนยิงซิลิโคนนะครับทีนี้ลักษณะงานแบบเนี้ยที่ไปติดเนี่ยหนึ่งเลยนะครับที่มีปัญหานะที่ผมเจอปัญหาบ่อยๆนะก็คือ เมื่อก่อนนะสมัยเมื่อก่อนนะตอนนี้ไม่เจอปัญหาแบบนี้แล้ว <laughs> บอกไว้ก่อน คือเอาพอดแบบไปแปะแล้วสีหลุด สมัยก่อนคือไปถึงปุ๊บเอาพอดแบบไปแปะใส่ผนังเขาเลยปรากฏว่าสีหลุดออกมาเป็นแผงเลยต้องมานั่งทาสีเขาใหม่อันนี้คือปัญหาของผม แบบแรกนะครับ แบบที่สองปัญหาของผมเนี่ยคือ เจาะ สว่านกระแทกเนี่ยเวลาเจาะฝังปุ๊กเข้าไปแล้วเนี่ยเจาะแรงไปนะครับ สว่านมันก็ทะลุผนังปูนไปอีกด้านนึงแล้วมันก็ทะลุไปอีกด้านนึงซึ่งมันก็ต้องมานั่ง ทำ เขาเรียกว่าอะไรโบกปูนข้างหลังแล้วทาสีใหม่ต้องใช้ปูนขาวปิดด้านหลังมันแล้วก็มานั่งทาสีข้างหลังใหม่ซึ่งตรงนี้เสียเวลาก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆมานั่งเสียเวลาแบบที่ผมเคยเจอมานะครับอันเนี้ย ที่ไปติดมาล่าสุดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เรื่อง ที่จะต้องย้ำไว้ก็คือเรื่องน็อตนะครับคือบางคนก็คิดว่า จะใช้น็อตธรรมดานะครับแต่ผมแนะนำว่าใช้น็อตสแตนเลสไปเลยน็อตตอนนี้น็อตสแตนเลสตัวหนึ่งอ่ะที่ผมซื้อตัวละ3 บาทนะครับคือแพงหน่อยแต่ว่าก็ให้ลูกค้าใช้ของที่มันทนทานนิดนึงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องที่4ก็คือเวลาติดไปแล้วเนี่ย กันตัวหนังสือมันหลุดอีกทีนึงผมจะใช้ซิลิโคนอ่ะโบกด้านบนหัวมันอ่ะโบกปิดด้านบนอ่ะนะครับไม่ให้น้ำมันลงไปข้างล่างก็จะช่วยให้ มันเหมือนกับว่ามันเกาะแน่นๆขึ้นอ่ะมันเราฉีดด้านในเยอะแล้วก็จริงแต่ผมมาโบกปิดข้างบนไว้อีกทีนึงกันพลาดนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับเป็นผนังปูนนะครับ ระวังอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างผมบอกไปหมดแล้วนะครับแบบที่2เบลล่าเตรียมตัว
ค่ะ
แบบที่2คือติดลงบนผนังอะไรครับ
อลูมิเนียมลายป้ายเอ้ยลายไม้ค่ะ
อลูมิเนียมลายไม้โอ้ลายป้ายโอ้ยตายตายอลูมิเนียมห้ามไม่เขาเห็นกระดาษด้วยเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแอบดูกระดาษโอเคไหม <laughs> อลูมิเนียมลายไม้นะครับโอเค การติดป้ายลงบนอลูมิเนียมลายไม้เนี่ยที่เป็นระแนงพวกนี้นะครับ คือ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเตรียมเนี่ยนะครับอย่างอื่นเลยคือร้านอื่นผมไม่รู้แต่ของผมเนี่ยผมจะเตรียม สว่านนะครับสว่านกระแทกไม่ใช้ก็เอาไปเผื่อละกันแล้วก็สว่านธรรมดาแล้วก็สว่านแบตนะครับขนไปเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนน็อตที่ผมใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นน็อตพวก ปลาย สว่านเป็นหัวทองเหลืองหัว paper นะครับจะใช้แบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเวลาติดเสร็จแล้วก็มีโบกซิลิโคนติดตรงด้านบนตรงหัวมันไปด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมวงให้ดู นี่แบบนี้นะครับ โบกด้านบนมานะครับ แบบเนี้ย วงไว้นิดนึงใส่สีไว้หน่อยใส่สีแดงนิดนึง
แดง
ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยตอนนี้ช่างกำลังยิงเลยเห็นไหม อันเนี้ยก็คือผมก็จะโบกตัวซิลิโคนไปนะครับแล้วก็พอติดเสร็จแล้วนะครับติดไปทุกตัวแล้วยิงซิลิโคนทุกตัวเสร็จปึ้งก็เอา แป้งมันลงแล้วก็ถูนะครับให้มันเงาขึ้นมาให้มันใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้คือแบบที่2นะครับที่ ติดตั้งไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไอตัวระแนงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดตัวเล็กๆมากเนี่ยเดี๋ยวมาดูแบบที่3นะครับแบบที่3จะเป็น เดี๋ยวดูนะ อันนี้งานที่ติดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั่วๆไปแหละมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่ว่าไอ้ที่บอกก็คือคุยกันก็คือว่าเผื่อว่า จะไปติดแล้วลืมก็ดูคลิปผมไว้มันอาจจะไม่ลืมแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่ต้องไปนั่งซื้อของที่หน้างานนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยก็ ค่อยๆเล็งไปนะครับโอเค ตัวที่3นะครับ คือ งานลักษณะง่ายๆแบบนี้แหละไม่ยากนะครับแต่ อันนี้คือติดลงบนอะไรครับคุณณัชรัตน์ ช่วยบอกหน่อย
ติด ไม้ค่ะ
โอ้ยติดลงบนไม้ โอเค อันเนี้ยคือตัวอักษรติดลงบนระแนงไม้นะครับ
แดง
คือเราอ่ะก่อนไปติดเราก็หลอนตัวเราเองก่อนคือผมอ่ะจะชอบวิตกจริตไปก่อนว่าเฮ้ย ไปติดแล้วแม่งระแนงตัวหนังสือแม่งจะตกล่องเปล่าวะเฮ้ยไปติดแล้วมันจะ เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมกอไก่เนี่ยไม่รู้มัน
กอไก่เห็นไหมคะกอไก่ทำไมมันเป็นเลี้ยว
เนี่ยเห็นกอไก่ป่ะ เนี่ยเห็นกอไก่ไหม
การ
คือเหมือนกับว่าช่วงที่มันติดเนี่ย ไอ้ตรงตัวอักษรเนี่ยถ้าตัวมันเล็กอ่ะมันจะตกล่องระแนงไม้อันเนี้ยเวลาที่ผมไปติดผมจะต้องคิดเผื่อไว้ให้ช่างผมว่าเฮ้ย คิดแบบเลวร้ายไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ล่ะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ล่ะ
มันโค้ง
ฮะ
มันโค้งไม่เป็นกอไก่
เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างแล้วถ้าเกิดมันหลุดเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยง่ายๆเลยตัวหนังสือตกล่องผมจะคิดไว้ก่อนว่าตัวมันตกล่อง พอตัวมันตกล่องปุ๊บผมก็ง่ายๆผมจะเตรียม เขาเรียกว่า อะคริลิกหนา10มิลเลเซอร์เอาไว้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดเซนคูณเซนอันนี้เวลาผมติดนะก็คือขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆนะครับไม่เกินความกว้างของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เวลาที่มันตกล่องเนี่ยผมก็จะเอาตัวอะคริลิกพวกนี้ไปรองข้างหลังมันเป็นช่วงๆช่วงๆเล็กๆเล็กๆถ้าเกิดตัวมันกว้าง7มิลผมก็จะตัดอะคริลิก7คูณ7เป็นวงกลมก็ได้นะแล้วก็หนา10มิลแล้วผมก็เอาไปรองข้างหลังมันตัดไปประมาณสัก 6-7 อันน่ะเผื่อๆเอาไว้หน้างานน่ะเวลาถ้าเกิดติดแล้วถ้าเกิดว่ามันแบบติดแล้วมันจะกระเดิดกระเดิดอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวอะคริลิกใสรองข้างหลังได้ แล้วเวลาไปติดมันก็จะราบรื่นคือไม่ต้องมานั่งหาเอ้ยมันไม่ได้ไปหาของหน้างานมันไม่ได้คือเราเตรียมพร้อมไปเลยทีเดียวไปถึงปุ๊บชัวร์เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้ก็ ไม่เป็นไรเอากลับมานะครับส่วนงานลักษณะแบบนี้เวลาติด คือ ก็ผมก็จะใช้ตัวเทปกาวนะครับแล้วก็บางครั้งก็ใช้ซิลิโคนถ้าตัวใหญ่นะผมใช้ซิลิโคนถ้าตัวเล็กๆผมก็ใช้กาวด็อกเตอร์ กาวด็อกเตอร์หาซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็โรเตอร์
หาซื้อได้ที่ไหนคะ ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุค่ะ
โอเคไทยวัสดุแล้วก็โฮมโปรโฮมเวิร์กนะครับหลอดละ100 กว่าบาทกาวด็อกเตอร์ คือใช้ เหตุผลที่ใช้เนี่ยคือว่า เนื้อกาวอ่ะมันเหนียวนะครับมันเหนียวมันไม่หยดไหลเหมือนกาวร้อนนะครับแล้ว มันใสกว่าซิลิโคนแล้วมันแข็งแรงมันรับน้ำหนักได้มากกว่าซิลิโคนเหตุผลที่ใช้คือ เนี่ยแบบนี้แหละมันมีหลากหลาย ใสติดกระจกได้นะครับติดเซรามิกได้พวกนี้ กาวด็อกเตอร์มันจะเป็นหลอดประมาณเท่านี้นะครับลองไปเปิดดูใน Google ดูก็เห็นแล้วกาวด็อกเตอร์หลอดขนาดนี้นะครับลองดูถ้าเกิดว่างานแบบ คิดว่าคนจะดึงอ่ะเอามือดึงอ่ะเอากาวด็อกเตอร์เลย แกะไม่ออกเลยคือมันแข็งพอแห้งแล้วมันแข็งเลยนะครับ ตัวอะคริลิกติดลงบนกระจกก็ติดอยู่อะคริลิกติดลงบน พาร์ทบูดติดลงบนกระจกก็ติดอยู่กระจกกับกระจกก็อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ3ท่านลองดูย้อนกลับไปดูนะเผื่อว่าไปติดงานก็ ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับก็ เผื่อว่าได้ประโยชน์นะครับประมาณนี้นะรีวิวไปแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ ก็ประมาณเท่านี้ก่อนมีอะไรจะเพิ่มไหมครับคุณเบล
ไม่มีแล้วค่ะ เบื่อแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ
<laughs> เหนื่อยแล้วค่ะใครมาที่หลังตามไปดูต้นคลิปนะครับคลิปพวกนี้จะไม่ได้ไลฟ์นานๆจะไลฟ์สั้นๆแล้วเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าขายของถ้าขายของจะโพสต์ขายของธรรมดาเลยแต่คลิปรีวิวก็รีวิวการติดตั้งเผื่อว่าเพื่อนๆร้านป้ายจะเอาสูตรไปใช้
มา ทำไมติดใจ
กันข้อผิดพลาดนะครับหรือไม่ เผื่อว่าลูกค้าจะจ้างช่างทำป้ายแล้ว เหมือนกับว่าบอกเขาไว้ก่อนว่าเฮ้ยฉันจะติดแบบนี้แล้วคุณจะต้องเตรียมวัสดุมาให้ฉันแบบนี้นะจะได้รู้อะไรประมาณนี้ มีหน่อยค่ะคุณเบล <laughs>
ไม่มีนะคะ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะมีรีวิวช่วงนี้แอบกระซิบนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าใคร ที่อยากจะเปิดร้านทำป้ายแล้ว ยังไม่มีความรู้ผมมีเปิด อบรมคอร์สทำป้ายนะครับเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคอร์สอ่ะขายคอร์สตอนนี้มี40บทความ40คลิปนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทยอย นะครับเสียตังค์อันนี้คลิปเสียตังค์ละตอนนี้ขายของ คือเอาง่ายๆ สอนตั้งแต่คนไม่เป็นเลยอ่ะนะครับตั้งแต่ทำคอมไม่เป็นนะครับทำโปรแกรมไม่เป็นผมสอนจนกระทั่ง ออกเหล็กเชื่อมเหล็กบัตรกีตัวอักษรต่อไฟทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยแล้วคอร์สที่ผมจะขายไม่แพงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นร้านทำป้ายคือถ้าเกิดว่าสนใจก็ เอาไปดูทีนี้เผื่อว่า
มีคนสนใจ
สนใจครับคือเอาง่ายๆผมเอาสิ่งที่ผมทำมา18ปี19ปีรวมไว้ในนี้หมดเลยนะครับ
ครับ
ศัพท์ภาษาอังกฤษศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในวงการป้ายผม list ออกมาเกือบ70คำคือ ถ้าดูบทนี้ไปแล้วปุ๊บ professional เลย <laughs> นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าเสร็จผมจะเอามาลงนะครับก็ไม่แพง1,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นรายได้ให้น้องเบลล่า ไปโรงเรียนกินขนมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าอัดแน่นทุกสิ่งทุกอย่าง คือ40บทนะครับสอนแบบว่า เด็กทำก็เด็กก็ดูได้ให้ลูกดูที่บ้านก็ทำได้นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะอาทิตย์หน้าแหละผมจะพร้อมเพราะว่าช่วงนี้ หลายเรื่องหลายงานนะครับ ไม่ใช่500ครับ คลิปนี้ เขาเรียกว่าคอร์สนี้ก็1,000 กว่าบาทแหละง่ายๆไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุ้มจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไง ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเบลล่ากินเก่งค่ะ <laughs> คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าใครเรียนคอร์สนี้เนี่ยแล้วดูไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมาเล่นแง่กับเรา เราทันมันแน่นอนใครมาตุกติกกับเราเรารู้เรื่องใครมาแบบจะมาลองภูมิกับเราเรา ชัวมันได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างเอาง่ายๆ มันจะมาแบบไหนเราจะไปแบบไหนเรารู้อะเรารู้ทันเขาอะนะครับประมาณนี้แหละลองดูนะครับ วัยกำลังกินครับโอเค โกรธเหรอครับเบลล่า ไม่โกรธค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ไหวแล้วค่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
บาย
ไปแล้วครับ